ชะโดโคตรเยอะครับเป็นปักท่อครับลองแอร์ไลน์ดูขึ้นจิบน้ำ ตามดูตามน้ำนูนเลย ขยับตามอีกแล้ว ลูกชะโดป๊อกอ่ะ โคตรเยอะเลย ลูกชะโดป๊อก นั่นอุ้ยรูด มันคาบแต่ขา อืมอืม อืมโดน <laughs> อะไร บอกแล้วลูกชะโดป๊อก <laughs> ชะโดแว้นครับผม เดี๋ยวตัวนี้ก็จะปล่อยมันไปมันต้องใช้แอร์ไลน์แอร์ไลน์มันเป็นแอร์ไลน์เด็กตกปลานะครับก็กัดติด ใช้เลย <laughs> เนี่ย ส่งติดเลยชะโดแว้นครับผม โอเคครับผมฝากได้เหรอปล่อยมันไป ไอ้ป๊อก บอกแล้วต้องใช้แอร์ไลน์ โอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์ครับผมเด็กตกปลาครับก็เหยื่อเป็นงานพวกปลาช่อนนะครับชะโดก็เล่นได้เป็นพวกชะโดใหญ่ผมก็เคยได้มาแล้วก็ลองใช้ดูครับผม เนี่ยครับแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผม สุดยอดมากครับ